กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel นะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางนะคะเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครนะคะ อยากได้ค่ากับข้าวฟรีนะคะ ก็อย่าลืม ไปดูใต้ตรงที่แอดมินวางไว้ให้นะคะ หรือใครอยากเข้าห้องฟรีนะคะ เราก็มีห้องฟรีให้นะคะ ก็อย่าลืมจิ้มกันเข้ามาได้นะคะเนาะ แนวทางเข้านะคะ เฉพาะกิจนะคะ57นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ เสียดายนะคะ ให้เด่น7นะ เจาะไม่เข้านะคะ80นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่ง8มานะคะ61นะคะ เข้านะคะ61 69นะคะ ก็เข้านะคะ69นะ นี่นะคะ14นะคะ เข้านะคะ14ตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ ให้เด่น1เนาะ ตารางก็เข้านะคะ14 70นะคะ ก็เข้านะคะ70 14นะคะ มา2เด้งเลยนะคะ2รอบเลยนะคะ54นะคะ เสียดายนะคะ หลุดนะ เสียดายจริงๆ แอดมินนะจดไว้ในโทรศัพท์นะคะ ก็ไม่ได้ลงกลุ่มนะ พิมพ์ไว้นะ54แต่ไปลง ในไลน์ตัวเองนะคะ ในบ้านตัวเองเงินไลน์พี่น้อง แต่ไม่ได้ลง ในกลุ่มนะคะ จิ้มผิดนะคะทำงานด้วยนะคะ เงินไลน์พี่น้อง เพราะว่าบางทีตัวที่เราชอบนะคะ ก็อยู่ๆก็ลอยขึ้นมาอะไรอย่างงี้นะคะ เหมือน สายด่วนของเรานะคะ ไปดูนะแอดมินให้แค่2คู่นะ สายด่วนแค่ คู่หนึ่งมันเป็น56กับ59เนาะมันก็เป็น ตัวเดียวกันนะคะ พี่น้องมันเป็นตัวเดียวกันค่ะแอดมินเลยแปลงร่างให้แล้วก็มี69นะ ถ้านับก็จะเป็น2คู่นะคะ ก็ไปรับชมได้นะคะ สายด่วนนะ สายด่วนนี้เป็นแนวทางที่แบบ แอดมินนั่งทำงานอะไรเงี้ยแอดมินก็จะเห็นแบบ แนวทางตัวเลขในเขาเรียกว่าอะไรใน ในป้ายนะคะในป้ายสินค้าหรือแบบในที่แบบ ที่เราแบบเขียนบ่อยๆหรือเห็นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอดมินก็นึกถึงก็ ในใจเนาะแบบเหมือนชอบอะไรเงี้ย จัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันต่อนะคะวันนี้ก็ เข้านะคะ3นอยนะคะพิเศษบนล่างนะคะปกติบนล่าง VIP เข้าแค่บนนะคะเฉพาะกิจหลุดบนล่างนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะ ก็เข้าเกือบสุดซอยแล้วนะคะเนาะก็สุดซอยนะคะเนาะก็ได้เฮกันไปนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวมารับชมของวันนี้กันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสายวิ่งนะคะก็จะมี 3 8 0 5 7 9นะคะ แอดมินให้เด่นนะคะเด่น6นะคะ เด่น6กับเด่น5นะคะ เราก็มาเจาะ6กันนะคะก็จะมี60นะคะ62 64นะคะ แล้วก็จะเป็น68นะคะ68เนาะ ส่วนเด่น5นะคะก็จะมี50 52 25นะคะ57 75นะคะ59นะคะ59 95นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น12 21ไม่แน่นะคะ41อาจจะมาอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้4114นะคะ47 74 2442นะคะ เดี๋ยวแอดมินแถมคู่หนึ่งนะ38นะคะ ลืม38นะคะพี่น้องอันนี้คือแถมนะ สำหรับการเบิ้ลนะคะก็จะมี55 66 77นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น1221 5225นะคะ6446 6006นะคะ1 2 3 4อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น5995นะคะแอดมินขออนุญาตแปลงร่างสักนิดหนึ่งนะพี่น้อง ใครชอบตรงก็ตามตรงๆไปเลยนะคะ แปลงร่างก็ยังแปลงร่างผิดได้เดี๋ยวนี้ สำหรับ ใครนะคะอยากเข้าบ้านนะคะ SO นะคะ DA SA นะคะ8805นะคะฟรีนะคะ หรือใครอยาก ได้ค่ากับข้าวฟรีนะคะก็ไปดู แอดมินวางไว้ให้นะคะไปจิ้มได้นะคะแอดมินการันตีให้เลยนะคะได้แน่นอนได้ชัวร์นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินกราบสวัสดีจ้า